อายุสิบหกที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง โหสิบหก
เห็นปะวะ
อืม สิบหกก็ไม่ ไม่ ไม่ สิบหกก็ดีเลยนะ ได้ทำอะไรหลายอย่าง ก็เหมือนเราได้โตขึ้นอีกอะเพราะว่าเมื่อก่อนจำได้เลยตอนสิบสี่ก็ยังแบบยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร เป็นเด็กแบบเด็กจริงๆอะพอเริ่มสิบหกมาก็รู้สึกว่าเราได้เรียนรู้อะไรเยอะมาก ได้ประสบการณ์นู่นนี่แล้วก็มาปรับใช้กับตัวเอง ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองโตมากพอ <laughs> ก็น่าจะมีแชมพูที่ up level ขึ้นไปอีก แต่ สิบหก ปีเป็น สิบหก ปีที่สนุกมาก แล้วก็ไวมาก ถ้าให้พูดถึงแป๊บเดียวก็จะสิบเจ็ดแล้ว แป๊บเดียวก็เดือนตุลาแล้ว จำได้เลยว่าเพิ่งบอกว่าเดี๋ยวจะ happy birthday ทุกคนที่เกิดเดือนก่อนเดือนตุลาให้หมดเลย จนกว่าจะถึงเดือนเกิดของเราจะ happy birthday ทุกคนไปเรื่อยๆเลย สรุป เฮ้วันเกิดแล้ว เดือนตุลาแล้ว ไวมาก